สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับใครที่มีมอเตอร์ไซค์ต้องไม่พลาดนะครับเมื่อคปภ.หรือกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับ แจกฟรีประกันภัยพรบมอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าจะแจกทั้งหมดเท่าไหร่และวิธีการลงทะเบียนต้องทำอย่างไรเงื่อนไขมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับมาแชร์กับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ให้ได้รับทราบกันนะครับเมื่อคปภ.หรือกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยแจกฟรีนะครับ ประกันภัยพรบมอเตอร์ไซค์จำนวน 10,000 ฉบับนะครับกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.นะครับแจกฟรีประกันภัยพรบมอเตอร์ไซค์จำนวน 10,000 ฉบับสำหรับผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ โดยประชาชนที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 นะครับและจะได้รับความคุ้มครองในวงเงินสูงสุดถึง 500,000 บาทนะครับ สำหรับการขอพรบนี้นะครับก็สามารถทำได้ 2 วิธีนะครับก็คือลงทะเบียนที่เว็บนะครับพรบลุกทั่วไทยเดี๋ยวลิงก์ก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หรือนะครับจะสแกน QR Code ก็ได้เช่นกันนะครับ และสำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนรับประกันภัยฟรีพรบมอเตอร์ไซค์นั้นนะครับก็มีดังนี้นะครับ ข้อ1นะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ไม่เกิน 125 ซีซี เตรียมรูปถ่ายเล่มทะเบียนที่เห็นตัวเลขคัดซีชัดเจนนะครับและกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน 2นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์กรมธรรม์นะครับพรบฟรีจะมีข้อความ SMS แจ้งไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้นะครับและ3นะครับกรมธรรม์ประกันภัยพรบฉบับจริง จะส่งไปทางไปรษณีย์ตามที่อยู่แจ้งไว้ในการลงทะเบียนนะครับส่วนวิธีการลงทะเบียนก็ทำได้ตามนี้นะครับอันดับแรกก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์พรบลุกทั่วไทยนะครับ หน้าตาก็ของเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านบนก็จะมีข้อความว่าลงทะเบียนลุ้นรับประกันภัยพรบนะครับในส่วนช่องแรกนะครับก็ให้กรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับที่สามารถติดต่อได้นะครับ ช่องต่อมาก็เลือกอายุของท่านนะครับก็เริ่มตั้งแต่อายุ15ปีขึ้นไปนะครับ ช่องต่อมาก็เลือกอาชีพนะครับอาชีพก็มีหลายอย่างนะครับทั้งค้าขายรับจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างพนักงานเอกชนข้าราชการก็ลงได้นะครับและอื่นๆท่านก็ใส่รายละเอียดลงไปนะครับ ต่อมาก็ที่อยู่ในการจัดส่งกรมธรรม์ก็กรอกลงไปนะครับตามที่อยู่ของท่าน ช่องต่อมานะครับก็คือเหตุผลในการขอกรมธรรม์นะครับ เสร็จแล้วก็ให้คลิกนะครับ ตรงคำว่าเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ให้ท่านนำรูปที่ถ่ายไว้นะครับ แนบลงไปนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือชื่อคนที่เรารู้จัก1คนนะครับ ก็ใส่ลงไปพร้อมเบอร์โทรแล้วก็ความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มสีแดงนะครับคำว่าลงทะเบียน ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในการลงทะเบียนนะครับ ก็สำหรับการขอรับประกันภัยพรบมอเตอร์ไซค์ฟรีครั้งนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 10,000 กรมธรรม์นะครับ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 นะครับ หากท่านใดได้รับสิทธิ์ก็จะมี SMS แจ้งผลไปยังเบอร์โทรที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับ และจัดส่งตามที่อยู่ที่กรอกไว้ และกรมธรรม์นี้นะครับ คุ้มครองวงเงินสูงสุดถึง 500,000 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆนะครับ ที่นำมาฝากนำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ